สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีแอปหาเงินมาใหม่นะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปนี้เป็นแอปที่เล่นฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุน สามารถถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเก็บสะสมยอดให้ได้ตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีรีวิวว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายจริงโดยที่ไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับ ก็ยังเป็นแอปใหม่อยู่นะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเคยเห็นนะครับ แล้วสนใจอยากจะสร้างรายได้ออนไลน์ฟรีเนี่ย ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูได้นะครับ ใครที่สนใจผมทิ้งลิงก์ของแอปไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนนะครับทำการจิ้มไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปก็จะขึ้นมาประมาณแบบนี้เนาะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคำว่าดาวน์โหลดแอปนะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ หลังจากกดเข้ามามันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ก็มันจะรองรับ 2 ระบบปฏิบัติการนะครับ มันจะมี iOS กับ Android เนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เป็น Android ผมก็กด Android แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงบนเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมลองติดตั้งมาใช้งานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ หน้าตาของแอปพลิเคชันก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนไปทำการลงทะเบียนแอปกันก่อน โดยกดไปที่รูปหัวคนด้านล่างขวานะครับ หลังจากนั้นกดคำว่า sign in log on ตรงนี้กดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วให้เพื่อนนะครับ กดตรงด้านล่างที่เขียนว่า no account นะครับ go to register ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย หลังจากกดเข้ามานะครับ วิธีการในการสมัครสมาชิกเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ อย่างแรกก็ให้เพื่อนกรอกอีเมลของเพื่อนนะครับ ต้องเป็นอีเมลจริงนะครับ เพราะว่าแอปนี้เขาจะส่งรหัส OTP ไปให้ทางอีเมล นะครับ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ให้ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนตั้งแล้วก็จำไว้ด้วยเนาะ จะเป็นรหัสผ่านที่เอาไว้ใช้ในการถอนเงิน เวลาถอนเงินเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกรหัสตรงนี้นะครับ ถ้าใครกลัวลืมก็อาจจะตั้งเป็นรหัสเดียวกันกับรหัสที่ล็อกอินก็ได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นช่องให้กรอกรหัสเชิญ เพื่อนๆก็สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กรอกเนี่ยมันก็ไม่สามารถสมัครสมาชิกได้เนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกรอกครบแล้วก็กดตรงคำว่า get verify code ตรงนี้นะครับ พอกดตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่อีเมลของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นเมลของแอปนี้ส่งไป นะครับ แล้วมันจะมีเป็นรหัส OTP ตัวสีแดงก็มากรอกในช่องนี้ แล้วก็กด log on ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่สมัครกันเสร็จนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมากันให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับสำหรับหน้า Home นะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปแนวเก็บคะแนนจากการ เดินนะครับ การเดินการวิ่งเวลาที่เราถือโทรศัพท์อยู่แล้วร่างกายมีการเคลื่อนไหวเนี่ยแต้มมันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าแต้มนะครับครบ 3,000 6,000 9,000 เนี่ยก็สามารถที่จะกดรับ reward ได้นะครับ ตรง reward เนี่ยก็จะเป็นสกุลเงินบาทนะครับผมตรงนี้แล้วก็สำหรับวิธีการในการหาเงินจากแอปนี้สามารถทำได้ยังไงบ้างเนาะอันดับแรกเลยกดมาที่หมวด assignment นะครับ หลังจากมาที่หมวด assignment แล้วให้เพื่อนมาล็อกอินหรือว่าเช็คอินทุกวันนะครับสำหรับการเช็คอินเนี่ยก็จะได้เงินด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเช็คอินกันด้วยเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับให้เพื่อนมาดูวิดีโอตรงนี้ด้วยนะครับ การดูวิดีโอก็จะได้เงินนะครับในแต่ละวันเนาะให้เพื่อนมาทำ2อย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับวิธีการในการหาเงินต่อไปก็จะเป็นหน้าแรกตรงนี้นะครับ ก็คือตรงแต้มตรงนี้ เราสามารถหาได้จากการที่เราเนี่ย เดินวิ่งนะครับขับรถขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแต้มขึ้น หรือถ้าใครที่อยู่บ้านเฉยๆนะครับ ก็สามารถที่จะเขย่าโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ ตอนนี้แต้มผมอยู่ที่ 1,916 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเขย่าโทรศัพท์ดูนะครับ เนี่ยนะครับผมก็เมื่อกี้ไปเขย่าโทรศัพท์มาเนาะแล้วก็แต้มเนี่ยถ้าเกิดมันไม่อัปเดตเพื่อนๆลองออกเข้าใหม่ดูนะครับเนี่ยเห็นปะผมก็ได้มา 2,000 กว่าแต้มละไวมากเลยนะครับโอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของวิธีการหาแต้มนะครับ ก็คือการเขย่าโทรศัพท์นั่นเอง แล้วก็วิธีการหาเงินช่องทางสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับ2 บาทต่อการเชิญเพื่อน1คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะเข้าไปที่เมนูเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลย นี่กดเข้ามาแล้วก็เอาลิงก์ไปเชิญกับคนอื่นในกลุ่ม LINE กลุ่มเฟซได้เลยนะครับ ก็จะได้2 บาทต่อการเชิญเพื่อน1คนนะครับ ก็สรุปแล้วแอปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการในการหาเงินเนาะใครที่สนใจนะครับ ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดติดตั้งไปเล่นตามกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ